สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับ The Intelligence Podcast และผมจิรเมธแสงไกรผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ ไทยและอินเดียสถาปนาความสัมพันธ์มาครบรอบ 75 ปีนะครับ เราสถาปนาความสัมพันธ์กันตั้งแต่ปี 2490 จนเดินทางมาจนวันนี้ในปี 2565 นะครับ ทราบมาว่ากระทรวงการต่างประเทศของเราก็จะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 75 ปีนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเชิญคุณสุภวิทย์แก้วคูนอกนะครับ ผู้ดูแลเพจกระแสเอเชียใต้นะครับจึงติดตามสถานการณ์ประเด็นเรื่องอินเดียมายาวนานนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ได้โอกาสนะฮะเชิญคุณแบงค์จักรินทร์ตรีดารานะครับนักการทูตโตอินเดียของกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศนะครับก็เชิญทั้งสองท่านมาพูดคุยกันในวาระที่ไทยกับอินเดียจะมีความสัมพันธ์ครบรอบ 75 ปีนะครับ สวัสดีครับน้องไนซ์และก็แบงค์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่จรวดครับ
สวัสดีครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดียเนี่ยครับมันเริ่มมายังไงครับอยากจะถามน้องไนซ์แล้วกันครับ
ครับก็ถ้าเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยอินเดียก็ต้องบอกว่า มันมีความน่าสนใจมากครับเมื่อเราไปดูเอกสารทางประวัติศาสตร์ซึ่งผมได้มีโอกาสไปเห็นมานะครับด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนๆที่อินเดียเนี่ยก็พบว่าประเทศไทยมีความน่าสนใจว่าเรามีความพยายามจะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยกับอินเดียมาตั้งแต่ปี 1946 หรือประมาณปี 2489 ครับพุทธศักราช 2489 แล้วนะครับเราได้นำเสนอเรื่อง ขอมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับทางอินเดียเขาซึ่งในเวลานั้นเนี่ยอินเดียมีเพียงแค่สถานกงสุลอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับคือต้องบอกว่าในเวลานั้นหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอินเดียก็ เขาเรียกว่ามีความคิดแล้วก็ในอังกฤษเองเนี่ยซึ่งปกครองอินเดียในเวลานั้นก็เริ่มจะให้อิสระและเอกราชกับอินเดียบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศเป็นทางการนะครับเพราะว่าถ้าเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์การร่างรัฐธรรมนูญอินเดียเนี่ยสภาร่างรัฐธรรมนูญอินเดียก็ตั้งตั้งแต่ปี 1946 แล้วครับคืออันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับอินเดียจริงๆเนี่ยมันเริ่มขึ้นในวันที่1สิงหาคมปี 1947 ซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับพี่จรวดแล้วก็พี่แบงค์ครับก็คือว่า ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของอินเดียเราจะทราบกันว่าอินเดียเนี่ยได้รับเอกราชจากอังกฤษในวันที่15สิงหาคมปี 1947 นั่นหมายความว่าไทยกับอินเดียมีความสัมพันธ์ทางการทูตกันตั้งแต่ก่อนที่อินเดียจะได้รับเอกราชเสียอีกนะครับคือตรงนี้ถือเป็นความน่าสนใจแล้วคือถ้าเราไปดูในแง่มุมประวัติศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ยก็จะพบว่าความสัมพันธ์ลักษณะเนี่ยทำให้ไทยเนี่ยมีความพิเศษคือเราอาจจะถ้ามองในภาพกว้างคือเราอาจจะกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียเลยก็ว่าได้ที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลอินเดียนะครับ ที่เป็นรัฐบาลอินเดียที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษแล้วอะไรเงี้ยครับคือตั้งแต่ก่อนด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นความน่าสนใจว่าเราก็ค่อนข้างมีการใช้แนวนโยบายทางการทูตที่ค่อนข้างจะ progressive พอสมควรมีความก้าวหน้าในการมองว่า อินเดียจะกลายเป็นประเทศที่มีความสำคัญในอนาคตมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตค่อนข้างเยอะมากเมื่อเทียบกับเวลาของการเป็นเอกราชของอินเดียนั่นคือ75ปีก็คือนับตั้งแต่ก่อนที่อินเดียจะเป็นเอกราชด้วยซ้ำซึ่งอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างมีการส่งนักการทูตเข้าไปซึ่งทูตไทยคนแรกคือถ้าเรามองในสถานะก็คือดร.ถนัดคอมันในเวลานั้นนะครับส่วนของทูตอินเดียประจำไทยคนแรกเนี่ยคือคุณบักวันดายาวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นกงสุลใหญ่ของอินเดียประจำประเทศไทยนะครับซึ่งทั้งสองคนก็จะมีบทบาทสำคัญมากในการทำงานทางการทูตในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดียในยุคเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีพอหลังสิ้นสุดสงครามโลกเนี่ยเราก็เผชิญกับสงครามเย็นเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราไปดูประวัติศาสตร์แล้วเราก็จะพบว่าไทยกับอินเดียเนี่ยค่อนข้างจะมีจุดยืนทางด้านความสัมพันธ์ในเวทีระหว่างประเทศในยุคสงครามเย็นที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นักแล้วส่วนหนึ่งที่อินเดียค่อนข้างจะ มองไทยห่างเหินออกไปก็ด้วยเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเรามีการตั้งสิ่งที่เรียกว่าซีโต้ที่เป็นองค์การความร่วมมือทางการทหารในภูมิภาคเอเชียขึ้นมา แล้วหนึ่งในประเทศที่เป็นสมาชิกด้วยนั่นก็คือปากีสถานนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนก็ทราบกันดีระหว่างอินเดียกับปากีสถานเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่เมื่อปากีสถานเป็นส่วนหนึ่งของซีโต้แล้วไทยก็อยู่ในนั้นมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดียเนี่ย ห่างเหินกันไปโดยปริยายแล้วก็จุดยืนหลายๆอย่างก็ไม่ตรงกันมาโดยตลอดในยุคสงครามเย็นในหลายๆเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกัมพูชาด้วยเพราะว่ารัฐบาลอินเดียเป็นหนึ่งในรัฐบาลที่รองรับรัฐบาลเฮงสำรินซึ่งสนับสนุนโดยโซเวียตแล้วก็โดยเวียดนามซึ่งตรงข้ามกับไทยที่เราสนับสนุนอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้ไทยก็มองว่าอินเดียเนี่ยปากพูดว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่ในความเป็นจริงแล้วก็แอบอยู่ข้างกับฝั่งสหภาพโซเวียตไปโดยปริยายในขณะที่เราเนี่ยก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเสรีนิยมใช่ไหมครับเป็นพันธมิตรที่สำคัญของ สหรัฐอเมริกานี่ก็เลยทำให้ในช่วงนับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตจนกระทั่งถึงก่อนสิ้นสุดสงครามเย็นเนี่ยความสัมพันธ์ของเราทั้งไทยและอินเดียก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นักแต่เราก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับจนกระทั่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็เกิดขึ้นในยุคพลเอกชาติชายชุณหะวัณนะครับที่ประเทศไทยเปลี่ยนนโยบายแล้วจุดนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยก็คือมันเป็นยุคที่สงครามเย็นมันใกล้จะสิ้นสุดแล้ว นายกชาติชายในเวลานั้นก็มีนโยบายที่จะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าแล้วก็มีนโยบายอย่างเช่นการมองตะวันตกซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการมองไปที่อินเดียนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ความสัมพันธ์ไทยกับอินเดียกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ในทางที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เราก็เริ่มมีการส่งผู้แทนระดับสูงหรือผู้นำทางการเมืองระดับสูงไปที่อินเดียมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศนะครับถ้าถามผมว่าจุดพีคสุดของความสัมพันธ์ไทยอินเดียอาจจะมองได้ว่าถ้าเรามองจากการที่ว่าการให้เกียรติกันทางความสัมพันธ์เนี่ยผมมองว่าในยุคของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดในความสัมพันธ์ของอินเดียเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถือเป็น Chief Guest คนแรกของไทยที่ได้ไปร่วมในงาน Republic Day คือในอินเดียเนี่ยวันที่ 26 มกราคมเนี่ยครับ เขาจะเป็นวันสาธารณรัฐที่รัฐธรรมนูญอินเดียเขาประกาศใช้อย่างเป็นทางการแล้วแต่ละปีเนี่ยอินเดียจะเชิญ guest กิตติมศักดิ์ซึ่งจะมาจากประเทศต่างๆที่เขามองว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น เพื่อนบ้านเองเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับซึ่งปีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกเนี่ยก็คือเป็นคนไทยคนแรกก็ต้องยอมรับเป็นผู้นำการเมืองไทยคนแรกเลยที่ได้รับเชิญให้เป็น Chief Guest ของอินเดียผมก็เลยมองว่านี่มันเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งที่สำคัญมากแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยอินเดียก็ให้ความสัมพันธ์กับไทยมาโดยตลอดด้วยการส่งนักการทูตที่มีความสามารถเข้ามาประจำในไทยตลอดมาอย่างเช่นปลัดกระทรวงการต่างประเทศคนปัจจุบันของอินเดียเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นทูตอินเดียประจำประเทศไทยด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็มีการปรับเปลี่ยนมากยิ่งขึ้นแล้วเราเองเนี่ยไทยถ้าเท่าที่ผมติดตามมองก็คือเราได้เห็น ความกระตือรือร้นจากฝั่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยมากยิ่งขึ้นในการมองไปที่อินเดียในฐานะที่ เราก็อาจจะมองได้ว่าอินเดียในอนาคตก็จะเป็นมหาอำนาจใหม่เป็น emerging power ใช่ไหมครับที่จะมาช่วยเราในการคัดค้านดุลอำนาจใหม่ที่มันกำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ อย่างที่ทราบดีก็คือแม้ว่าอินเดียเองเนี่ยจะยังมองว่าในอาเซียนเนี่ยพันธมิตรที่สำคัญของเขาก็ยังคงเป็นเวียดนาม เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กันมายาวนานแล้วแล้วก็ในยุคสงครามเย็นเนี่ยสองประเทศนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า จากที่ผมได้สัมผัสพูดคุยกับหลายๆคนที่เป็นนักวิชาการอินเดียเขาก็มองว่าอินเดียเองก็ขาดไทยไปไม่ได้โดยเฉพาะในเรื่องการสร้าง แลนด์บริดจ์ลิงก์กันระหว่างภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียกับฝั่ง mainland Southeast Asia เนี่ยก็ยังขาดไทยไปไม่ได้เพราะไทยจะเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญฉะนั้นเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝั่งอินเดียเองก็พยายามอย่างมากที่จะ เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับทางรัฐบาลไทยซึ่งผมคิดว่านี่มันคือภาพรวมกว้างๆที่เราอาจจะมองได้ว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของความสัมพันธ์ไทยอินเดีย ตลอด 75 ปีมันเป็นมาอย่างไรแล้วผมคิดว่าในปีนี้การเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ของสองประเทศก็จะค่อนข้างยิ่งใหญ่มากด้วยเช่นกันครับ
ครับก็ อันนั้นคือตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์มาจนปัจจุบันนะครับ แล้วถ้าเรามองไปในอนาคตนะครับอยากจะชวนทางน้องไนซ์แล้วก็ทางแบงค์ มองอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดีย เราจะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงให้ใกล้ชิดมากขึ้น ขอมุมมองของแบงก์ก่อนละกันครับ
อันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับรายการ Intelligence ที่เชิญมานะครับทีนี้ในมองในมุมของกระทรวงการต่างประเทศนะครับทางกระทรวงเองเนี่ยก็เห็นถึงศักยภาพของอินเดียมากขึ้นมากขึ้น ทุกๆปีนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้อินเดียออกนอกจากสายตาหรือเราออกนอกจากสายตาของคนอินเดียเหมือนกันนะครับซึ่งในด้านที่มีความสำคัญที่ไทยพยายามจะ ยกระดับกับอินเดียก็คือด้านเรื่องการส่งเสริมความเชื่อมโยงนะครับโดยที่ไทยเนี่ยเราก็ได้เปรียบทางด้านยุทธศาสตร์โดยที่เราอยู่ใน mainland ของ Southeast Asia เนี่ยและอินเดียก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียใต้เนี่ยเราพยายามจะวางตัวเป็นกลางเพื่อที่จะดึงอินเดียเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคมากขึ้นนะครับ ถามว่าในด้านอะไรบ้างนะครับด้านที่สำคัญอย่างเช่นใน2 ปีที่ผ่านมาโควิดเนี่ยอินเดียก็แสดงศักยภาพโดยการเป็นแหล่งวัคซีนผลิตวัคซีนที่สำคัญของโลกนะครับ อินเดียเนี่ยผลิตวัคซีน ฉีดให้กับคนภายในประเทศแล้วกว่า900ล้านโดสนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับถึงแม้เขาอาจจะฉีดได้เพียงไม่เยอะเท่าไทยในอัตราเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ในพูดถึงจำนวนแล้วเนี่ยก็ถือว่าเยอะอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มีวัคซีนที่สำคัญนะครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เช่นโปรตีน subunit นะครับชื่อวัคซีนว่าโคโวแวคซึ่งเราก็มองว่าเป็นวัคซีนที่จะช่วยต้าน โควิดได้ที่กลายพันธุ์ได้หลายชนิดนะครับนอกจากนั้นนะครับความร่วมมือด้านอื่นๆก็อาจจะเป็นด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังมองว่าภาคเอกชนไทยเนี่ยไม่สามารถแสดงศักยภาพเข้าไปลงทุนในอินเดียได้มากขึ้นนะครับได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ เรายังมีปัจจัยต่างๆเรื่องการเมืองภายในเรื่องของระเบียบ เรื่องของตลาดที่มันมี ความแตกต่างกันเกินไปนะครับทีนี้เราก็จะมาสร้างลิงก์ตัวนี้โดยทำให้มันเนียนมากขึ้นนะครับให้ตลาดเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างภาคเอกชนซึ่งอันนี้เราก็มองว่ามันเป็นอนาคตที่ทางกระทรวงและประเทศไทยจะมุ่งต่อไปนะครับ
ครับในมุมมองของ น้องไนซ์ที่ติดตามสถานการณ์
อ๋อก็ในมุมมองของผมถ้ามองเรื่องอนาคตระหว่างไทยกับอินเดียผมคิดอย่างนี้คือ ด้วยความที่ผมเองก็ศึกษาจีนด้วยใช่ไหมครับคือผมอยากให้คนไทยเนี่ยมองอินเดียในเวลาเนี้ยให้เหมือนกับตอนที่เรามองจีนในสมัยก่อนคือมันมีลักษณะคล้ายกันคือเราต้องไม่ลืมว่าประชากรอินเดียไม่ต่ำกว่า 1,400 ล้านนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยก็จะมากแซงหน้าจีนอย่างปฏิเสธไม่ได้แล้วก็เศรษฐกิจอินเดียในอนาคตเนี่ยก็ รับรองว่าไม่เป็นเบอร์หนึ่งก็เบอร์สองของโลกแต่ว่า ในเรื่องเทคโนโลยีอะไรก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับว่า เศรษฐกิจโลกในอดีตมันถูก dominate เนาะโดยจีนแล้วก็อินเดียนะครับอันนี้คือเราปฏิเสธไม่ได้ทำให้ภูมิภาคเราในอดีตก็ถูกเรียกว่าอินโดไชน่าเพราะเราเป็นจุดเชื่อมฉะนั้นเนี่ย position ของไทยก็คืออาจจะมองว่าเราจะเป็นจุดเชื่อมยังไงระหว่าง2ประเทศเอาผลประโยชน์ของเราเป็นที่ตั้งเนาะว่าเราจะแสวงหาผลประโยชน์อะไรได้บ้างซึ่งอย่างที่พี่แบงค์พูดไปก็ถูกผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจเช่นในเรื่องประเด็นทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ยที่ เราสามารถเข้าไปลงทุนในอินเดียได้มากยิ่งขึ้นในเวลาเนี้ยผมก็ต้องพูดว่าอินเดียเริ่มเปิดรับการลงทุนจากภายนอกเยอะมากยิ่งขึ้นจริงๆเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 1990 แล้วแต่ว่าด้วยตัวบทกฎหมายหลายๆอย่างรวมถึงการเมืองในแต่ละรัฐเนี่ยมันทำให้มันมีข้อหยุดชะงักในหลายๆอย่างอีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาคือ องค์ความรู้ของไทยที่มีต่ออินเดียเนี่ยมันน้อยมากคือเราเข้าใจอินเดียแบบที่เป็นอินเดียกว้างๆมากเกินไปอันนี้คือหลายคนก็อาจจะ มองไม่เหมือนผมนะแต่ผมคิดว่าเราควรมองอินเดียให้เป็นเหมือนหลายๆประเทศอยู่ด้วยกันคือมันควรมีการศึกษาในระดับรัฐมากยิ่งขึ้นเพราะว่าแต่ละรัฐก็จะมีกฎหมายมี ระบบการทำงานที่จะแตกต่างกันไปหมดเลยคือมันจะไม่เหมือนกับการที่เราไปติดต่อกับทางจีนใช่ไหมครับที่รัฐบาลกลางเขาจะดูแลได้หมดแต่ว่าในอินเดียเนี่ยแต่ละมลรัฐเนี่ยเขาก็จะมีแนวทางปฏิบัติของเขาเองซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นข้อจำกัดที่ทำให้การเข้าไปลงทุนของฝั่งเอกชนไทยหรือการปฏิสัมพันธ์ของทางการเมืองฝั่งไทยเองเนี่ยก็ ค่อนข้างลำบากเพราะว่าการเมืองแต่ละรัฐก็มีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน คือถ้าใครได้ไปสัมผัสเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันโอเครัฐบาลกลางตกลงโอเคแต่พอเข้าไปลงทุนจริงรัฐบาลระดับมลรัฐก็อาจจะไม่โอเคกับเรื่องนี้ก็ได้มันก็ทำให้เกิดปัญหานะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ผมคิดว่าเราควรพัฒนาบุคลากรตรงเนี้ยให้มากยิ่งขึ้นซึ่งหลายๆปีมานี้เราก็ได้เห็นคนที่สนใจเรื่องอินเดียมากขึ้นซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันจะมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ของไทยกับอินเดียในอนาคตแล้วก็ สิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยหลงลืมไปมากๆนั่นก็คือว่าไทยกับอินเดียเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านทางทะเลกันคือเราชอบไปมองว่าเป็นเพื่อนบ้านกันต้องแผ่นดินติดกันแต่ในความเป็นจริงแล้วแต่เราก็มีทะเลอยู่ติดกันนะโดยเฉพาะทางฝั่ง เกาะอันดามันและนิโคบาร์นะครับแล้วก็ฝั่งภูเก็ตเนี่ยก็คือระยะทางก็ไม่ได้ไกลกันมากผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าเราอาจจะลองพูดคุยเจรจาหาเส้นทางเพื่อจะดึงดูดการท่องเที่ยวทางเรือที่ข้ามไประหว่างเกาะไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือ ตลาดนักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยผมคิดว่าจะมีความสำคัญกับไทยมากในอนาคตหลังจากเหตุการณ์โควิดเพราะว่า หลังตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าจีนเนี่ยพยายามจะปิดกั้นไม่ให้นักท่องเที่ยวตัวเองเดินทางออกนอกประเทศซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยอินเดียจะเข้ามาทดแทนตรงนี้ได้แล้วคนอินเดียส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักเนี่ยมีความฝันมากไม่ทุกคนคือไม่มาพัทยาก็ต้องมาภูเก็ตอะไรเงี้ยเป็นคือทุกคนอยากจะมาที่นี่แล้วก็ เราได้เห็นการเช่าหมาลำมาแต่งงานกันซึ่งตรงเนี้ยคือสิ่งที่ไทยสามารถไปใช้เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวอินเดียได้แล้วคนอินเดียก็จ่ายหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าเขามองว่าการมาท่องเที่ยวในไทยเนี่ยคุ้มค่าเมื่อเทียบกับการอยู่ท่องเที่ยวในประเทศตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถมีนโยบายหรือแนวทางการปฏิบัติเพื่อเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ของอินเดียในอนาคตได้แล้วอย่างที่พี่แบงค์บอกไปเลยคือในการแข่งขันทางด้านการเมืองระหว่างประเทศในอนาคตเนี่ยมันจะมีระบบหลายขั้วอำนาจมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะเป็น2ขั้วอำนาจใหญ่แต่ว่าการที่เรามีมหาอำนาจกลางๆเนี่ยคอยที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยมันก็จะช่วยให้เรารักษาดุลอำนาจในภูมิภาคแล้วของประเทศเราไว้ได้ด้วยในนี้ครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วย ต่อบทบาทของไทยในอนาคตด้วยอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมคิดว่ามันคือแนวทางที่เราอาจจะ วางไว้ในอนาคต ระหว่างความสัมพันธ์ไทยและอินเดียครับ
เชื่อว่าที่ทั้งแบงค์และน้องไนซ์พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมัน ต้องอาศัยบทบาททั้งของ อะไรอะภาคประชาชนภาควิชาการทั้งส่วนราชการด้วยเช่นกันก็คงต้องทำงานร่วมกันและหนึ่งในกำลังหลักก็เชื่อว่าน้องไนซ์นี่แหละครับเจ้าของเพจกระแสเอเชียใต้จะเป็นคนที่ทำให้เราเข้าใจอินเดียได้มากขึ้นนะครับ กลับมาคำถามสุดท้ายครับประเด็นสุดท้ายอยากจะให้แบงค์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า กิจกรรมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ครบรอบความสัมพันธ์ 75 ปีระหว่างไทยอินเดียในปีนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่า 75 ปีนะครับก็ถ้าทางการทูตเนี่ยเลข 25 50 75 100เนี่ยคือเป็นเลขที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตมากนะครับแล้วก็เราก็ให้ความสำคัญมากๆแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเราอาจจะจัดกิจกรรมได้ไม่เต็มที่นะครับแต่วันนี้เราก็จะมาขอประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของกระทรวงนะครับซึ่งอย่าง จะขอเรียนอย่างนี้ครับว่าเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับอย่างแรกก็คือโดยกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเราดำเนินการภายในประเทศนะครับแล้วก็ อีกอย่างที่2ก็คือ ทางสำนักงานทางการทูตสถานทูตณกรุงนิวเดลีนะครับแล้วก็สถานกงสุลใหญ่ของเราอีก3แห่งนะครับก็คือเจนไนมุมไบแล้วกาการ์ตาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะครับของตัวเองแต่วันนี้ที่อยากให้คนไทยในประเทศเนี่ย รับทราบก่อนก็คือกิจกรรมการประกวดตราสัญลักษณ์นะครับหรือโลโก้75 ปีนะครับซึ่ง ก็เปิดโอกาสให้ทั้งคนไทยและคนอินเดียเนี่ยได้ร่วมโชว์ศักยภาพทางด้านศิลปะนะครับก็ให้ส่งผลประกวด ผลงานนะครับเข้ามาประกวดแข่งขันกันนะครับซึ่งรางวัลของเราเนี่ยก็คือสนับสนุน โดยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือที่1ก็จะได้เงิน 50,000 บาทนะครับที่2ก็คือ 32,000 นะครับแล้วก็ที่3แล้วก็ 16,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็เราก็ฝากไปทางศูนย์อินเดียศึกษาต่างๆรวมถึงเพจของกระแสเอเชียใต้ด้วยนะครับที่ให้ความกรุณาประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเรานะครับ ทีนี้พูดถึงกิจกรรมอื่นบ้างนะครับก็หลังจากมีการประกวดโลโก้แล้วเราก็จะมีการ เปิดตัวงานตราสัญลักษณ์นะครับในปลายเดือนมีนาคมนะครับวันที่ 26 นะครับที่ห้างศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับซึ่งก็จะมีประธานในพิธีก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านดอนนะครับมาเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีสื่อมวลชนมีภาคส่วนต่างๆมีสถานทูตนะครับแล้วก็ จะเชิญภาคประชาชนเข้าร่วมนะครับในงานก็จะมีการแสดง งานทางด้านวัฒนธรรมนะครับรวมถึงมีเปิดคลิปความสัมพันธ์ 75 ปีนะครับในส่วนในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีสถานทูตณกรุงนิวเดลีก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสัมมนานะครับ จัดงานเยือนรัฐต่างๆนะครับเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการค้าการลงทุนนะครับงานส่งเสริมนำเยาวชนอินเดียมาเยือนไทยนะครับหรืองานด้านวัฒนธรรมแสดงสินค้าและก็อาหารอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับติดตามทาง Facebook กระทรวงการต่างประเทศหรือสถานทูตณกรุงนิวเดลีนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็อยากอาจจะเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือว่า คนไทยนะครับอย่างที่น้องไนท์พูดไปดีมากเลยนะครับก็คือว่าคนไทยนะมักจะไม่รู้เกี่ยวกับอินเดียเท่าที่ควรนะครับทำให้ความสัมพันธ์อาจจะ ไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเรามักจะเจอกับคำที่ว่าเห็นแขกกับงูตีใครก่อนนะครับอันนี้เป็นคำพูดที่เราฟังจนติดหูนะฮะ คำตอบก็คือว่าไม่ควรตีใครเท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นงูหรือเป็นแขกนะครับเราแค่ไม่เข้าใจเขานะครับ วันนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศก็อยากจะส่งเสริมความสัมพันธ์ให้เรารู้จักกันดีขึ้นนะครับเพราะต่างคนก็ต่างมีของดีนะครับก็อยากฝากไปเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับท้ายที่สุดก่อนจะจบเทปนี้นะครับผมก็อยากจะเสริมอีกอย่างหนึ่งว่าอินเดียกับไทยเรามีความสัมพันธ์ในเชิงวัฒนธรรมกันมายาวนานนะครับเชื่อว่าชื่อของคนไทยเราหลายๆคนก็เป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของเรามันลึกซึ้งแค่ไหนนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งแบงค์แล้วก็น้องไนซ์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับผมเช่นเคยนะครับแล้วก็ เชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับไปร่วมกิจกรรมที่กระทรวงการต่างประเทศเขาจะจัดกันในปีนี้นะครับร่วมกันเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดียและ ร่วมกันขับเคลื่อนให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศใกล้ชิดและอบอุ่นมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ